รู้หรือไม่ครับว่าวัวที่มีเขายาวที่สุดที่ Guinness Book of Records ได้บันทึกเอาไว้ คือวัวชนิดใด นี่เลยครับ วัวที่มีเขายาวที่สุดในโลกนั่นก็คือวัววาตูซี่ หรือชื่อทางการหน่อยก็คือโคพันแองโกวาตูซี่ เป็นสายพันธุ์วัวชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดทางแอฟริกา มีประวัติยาวนานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ เป็นวัวที่ชาวอียิปต์โบราณเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเนื้อและนม เขาของวัววาตูซี่มีลักษณะโค้งยาวปลายแหลม โดยภายในเขามีลักษณะกลวงเป็นโพรง แต่มีโครงสร้างแบบรังผึ้งครับ เส้นรอบวงที่ใหญ่ที่สุดคือ เก้าสิบสอง เซนติเมตร และมีน้ำหนักเขาข้างละประมาณ สี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งนอกจากจะเอาไว้ต่อสู้กันแล้ว ยังมีประโยชน์สำหรับในการช่วยระบายความร้อนอีกด้วยครับ สามารถอดน้ำได้เป็นอย่างดี กินหญ้าที่มีคุณภาพต่ำได้ จึงเหมาะกับการเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง และยังมีความทนทรหด อดทนในการดำรงชีวิตอีกด้วยนะครับ